ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มีคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ บอกว่าอยากให้ผมทำฉายากินไก่ไร้เลือดให้ดูนะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจัดให้เลยนะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมผมลงโพชินกินะ คือมีคนบอกมาว่าที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ผมก็เลยลงเมืองนี้นะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบหายาแล้วก็หาของแล้วไปดีกว่านะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเติม UC นะครับ ผมแนะนำร้าน Richman Shop เลยนะ ตอนนี้มีชุดหมวยไหมหยกเข้ามานะ แล้วก็ชุดนักรบนะครับ ตัวชุดนักรบเนี่ยใช้ UC น้อยมากเลยนะครับ ผมว่าคุ้มอยู่นะ ใครที่มีงบน้อยนะ สามารถให้ทางแอดมินร้าน Richman Shop เนี่ยช่วยคำนวณให้ได้นะครับ ว่าต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้นะ วิธีการเติมก็ง่ายเลยนะครับ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เลยนะ ใครที่อยากจะทำฉายากินไก่ไร้เลือดนะครับ แนะนำให้พกยาไปเยอะๆนะ เผื่อว่าวงสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ปั๊มยาสู้วงนะครับ ยาน้ำยาใหญ่ ยาเล็กยาน้อยเนี่ยเอามาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือระเบิดควันนะ เอาไว้ใช้ในวงสุดท้ายนะครับ ส่วนชุดที่เราใส่เนี่ยแนะนำให้เป็นชุดสีเขียวนะครับ ถ้าไม่มีก็เอาชุดที่มันดูทึมๆหน่อยก็ได้นะ สีดำก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครใจถึงนะครับ ไปเอาชุดพรางในกล่อง AirDrop ก็ได้นะ ชุดนี้ก็เนียนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย มีคนข้างหน้าเราครับ ทำไมเขายืนนิ่งเลยอ่ะ น่ายิงมากเลยนะครับ ทำไมยืนนิ่งแบบนั้นน่ะ หลุดหรือเปล่า ถือปืนด้วยนะครับ ลองเช็คดูหน่อยนะ เขาแสบตาครับ ไปดีกว่าครับ ปล่อยเขาไปนะ แวะมาดูหน่อยนะครับ มีคนมาครับ เรียบร้อย ถ้าเขาจะยิงเนี่ย ยืนเฉยๆเขาก็ยิงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะหนีอ่ะ ยืนเฉยๆเนี่ย เราหนีไม่ได้นะครับ ไปดีกว่าครับ ไปเอารถนะครับ เฮ้ย มีคนขับบักกี้มาครับ เหมือนเขาจะจอดนะครับ จอดแล้วครับ แล้วมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย กำลังจะไปเอารถนะครับ เบาๆนะครับ หายไปไหนแล้ววะ โอ้โห เลสโซนมาอีก มันจะเกินไปแล้ว ไม่เห็นเขาเลยนะครับ โอเคครับ อีกนิดเดียว จะถึงละ ค่อยๆไปนะ เขาจอดรถไปตรงนี้นะครับ แล้วตัวเขาไปไหนอ่ะ โอเค ถึงแล้วครับ ไปดีกว่านะ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง อยู่ด้านบนนะครับ เราแวะหายาก่อนนะครับ พยายามหายาให้เยอะที่สุดนะ สโมคครับ เก็บไปเยอะๆเลยนะ ข้างหน้าเรามีเสียงรถมาครับ โอ้โหอะไรเนี่ยไปตรงไหนก็เจอแต่คนนะครับ เหมือนเขาจะจอดด้วยนะครับ โอ้โหมี buggy มาอีกคนเมื่อกี้แน่เลยไปดีกว่าครับ เฮ้ยเขาไม่เห็นผมครับ เราแวะหายาเพิ่มก่อนนะครับ เฮ้ย เสียงเท้าข้างหลังครับ ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว บอทแน่เลยนะครับนั่นไงโอ้โห หายาเพิ่มนะครับ เหลือ26คนละ เก็บปืนอัตโนมัติอีกแล้วนะครับ ทิ้งก่อนนะ เฮ้ยเปลี่ยนใจครับ ถือไว้ดีกว่านะ เอาไว้ขู่นะครับ คูณ4ครับ เก็บไว้นะเอาไว้ส่องนะครับ เฮ้ย ข้างหน้าเรา บอทแน่เลยนะครับอย่าบอกนะว่าตัวนั้นน่ะ โอ้โห นี่วิ่งตามมาถึงนี่เลยเหรอ ใช้โปรแน่เลยนะครับ รู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้ ผมขอเรียกเขาว่าวิลสันแล้วกันนะครับ โอเคครับหายากับสโมกต่อนะ เฮ้ยข้างหน้าเราโอ้โห วิลสันนะครับยังจะตามมาอีกเหรอเนี่ย มีแววว่าจะไม่ได้ตายเพราะคนนะครับจะตายเพราะวิลสันนี่แหละ ไปสิครับรออะไรล่ะ แถวนี้ยังไม่มีใครฟาร์มนะครับ ประตูปิดหมดเลยนะ เฮ้ยเสียงเท้าทางซ้ายครับ บอทแน่เลยนะ เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับว่าเป็นวิลสันน่ะ ไปไหนละขอดูหน่อยสิว่าใช่หรือเปล่าเฮ้ย แต่ผมว่า โอ้โหชัดแล้วครับใช้มินิยิงแบบนี้วิลสันแน่เลยนะครับ ไม่หรอกมั้ง เสียงเท้าเหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับ โอ้โหชัดเลยวิลสันครับเปิดโปรมองแน่เลยนะครับตามผมมาไกลขนาดนี้ ใจเย็นวิลสันค่อยๆพูดค่อยๆจากัน มีคนวิ่งมาครับฝากจัดการวิลสันด้วยนะ เราไปแอบตรงห้องน้ำก่อนดีกว่านะครับ เหลือ4คนแล้วนะ ผมว่าผมเจอคนหนึ่งแล้วนะครับนอนอยู่ข้างๆต้นไม้นะ เหลือ3คนแล้วครับ ตายโซนเป็นคนหนึ่งนะ นั่นไงนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ รอให้เขาตัดกันเองก่อนนะครับ เฮ้ยผมเจออีกคนหนึ่งแล้วครับนอนอยู่นะครับข้างหน้าเรานั่นไง ขยับแล้วครับ วิ่งมาแล้วสงสัยจะวิ่งมาเล่นที่หินนะ โดนคนทางซ้ายยิงแน่เลยนะครับ นั่นไงเริ่มยิงแล้ว เรียบร้อยตายเลยนะครับ เหลือ2คน ถ้าผมคานออกไปเนี่ยเขาอยู่ด้านบนนะครับผมว่าเขาเห็นผมแน่เลย ต้องเสี่ยงใช้รถนะครับ วงมาแล้วครับ ไปดีกว่านะ เฮ้ย เหลือ2คนแล้วครับอีกคนหนึ่งตายวงนะ พื้นที่โล่งหมดเลยนะครับ เอาไงดีเรา โอเคต้นไม้นี่แหละ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ เขาน่าจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับ เซตสโมกไว้เยอะๆเลยนะแล้วค่อยคานย้ายตำแหน่งไปที่อื่นนะครับ โอ๊ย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  ปั๊มยาก่อนนะครับ ยังไม่หยุดยิงอีก โอ้โห วงใกล้จะมาแล้วนะครับ อีกประมาณ10วินะ ไปครับ จังหวะนี้สโมกเรามีกี่ลูกเนี่ยใช้ให้หมดเลยนะครับ วงมาแล้วครับ เราต้องเข้าวงให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะเอายังไงต่อ ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยถอดกระเป๋านะ เฮ้ย ทางซ้าย เอา โดนวงกินตายนะครับ โอ้โห อย่างฟุกเลยอะได้แล้วนะครับ ฉายากินไก่ไร้เลือดนะ ไหนอะปกติจบแล้วมันได้เลยไม่ใช่เหรอครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอาผมลืมไป มันต้องแรงแพลตินัมขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ฉายากินไก่ไร้เลือดอ่ะ โอ้โหทำฟรีเลย เซ็งเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะ สั่งไก่กรอบกรอบของ MOS BURGER มากินก็ได้นะครับ ไร้เลือดเหมือนกันนะ มีให้เลือก 3 เมนูเลยนะ ไก่คาราเกะบอลราคา 49 บาท มอสชิคเก้นราคา 73 บาท เทมปุระนักเก็ตไก่ราคา 99 บาท ใครที่ยังทำฉายากินไก่ไร้เลือดไม่สำเร็จเนี่ย กินไก่ของ MOS BURGER นะครับ ไร้เลือดเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเอาไปทอดแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ